หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรม9ประโยค พระพรหมไม่พ้นอบาย ดัชนีจากอังคุตตรนิกาย ติกนิบาต ข้อ 556 หน้า 343 บาลีฉบับสยามรัฐ ดูก่อนเธอผู้เห็นภัยในวัฏสงสารทั้งหลาย บุคคลบางคนในโลกนี้ บรรลุอากาสานัญจายตนะฌานอยู่ โดยบริกรรมว่า อากาศไม่มีที่สุด เพราะล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะถึงความสิ้นไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ใส่ใจถึงนานัตตสัญญา เขาย่อมชอบใจฌานนั้น ปรารถนาฌานนั้น และถึงความยินดีด้วยฌานนั้น เขาดำรงอยู่ในฌานนั้น น้อมใจไปในฌานนั้น มากไปด้วยฌานนั้นอยู่ ไม่เสื่อมจากฌานนั้น ครั้นทำการกิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นอากาสานัญจายตนะอรูปพรหมภูมิ มีอายุยืนนานประมาณ 20,000 มหากัป พรหมปุถุชนดำรงอยู่ในอากาสานัญจายตนะอรูปพรหมโลกนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของพระพรหมชั้นนั้นให้สิ้นไปจนหมดแล้ว เขาย่อมจักไปสู่นิรยภูมิ คือเป็นสัตว์นรกก็ได้ ไปสู่ติรัจฉานโยนิ คือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ไปสู่เปรติวิสยภูมิ คือเป็นเปรตก็ได้ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยบริกรรมว่า วิญญาณไม่มีที่สุด แล้วเขาย่อมชอบใจฌานนั้น ปรารถนาฌานนั้น และถึงความยินดีด้วยฌานนั้น เขาดำรงอยู่ในฌานนั้น น้อมใจไปในฌานนั้น มากไปด้วยฌานนั้นอยู่ ไม่เสื่อมจากฌานนั้น ครั้นทำการกิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นวิญญาณัญจายตนะอรูปพรหมภูมิ มีอายุยืนนานประมาณ 40,000 มหากัป พรหมปุถุชนดำรงอยู่ในวิญญาณัญจายตนะอรูปพรหมโลกนั้นตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของพระพรหมชั้นนั้นให้สิ้นไปจนหมดแล้ว เขาย่อมจักไปสู่นิรยภูมิ คือเป็นสัตว์นรกก็ได้ ไปสู่ติรัจฉานโยนิ คือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ไปสู่เปรติวิสยภูมิ คือเป็นเปรตก็ได้ อีกประการหนึ่ง บุคคลบางคนในโลกนี้ ก้าวล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอากินจัญญายตนะฌานโดยบริกรรมว่า ไม่มีอะไร เขาย่อมชอบใจฌานนั้น ปรารถนาฌานนั้น และถึงความยินดีด้วยฌานนั้น เขาดำรงอยู่ในฌานนั้น น้อมใจไปในฌานนั้น มากไปด้วยฌานนั้นอยู่ ไม่เสื่อมจากฌานนั้น ครั้นทำการกิริยาตายไปแล้ว เขาย่อมเข้าถึงพรหมโลกชั้นอากินจัญญายตนะอรูปพรหมภูมิ ดูก่อนเธอผู้เห็นภัยในวัฏฏะสงสารทั้งหลาย พระพรหมในชั้นอากินจัญญายตนะอรูปพรหมภูมินั้น มีอายุยืนนานประมาณ 60,000 มหากัป พรหมปุถุชนดำรงอยู่ในอากินจัญญายตนะอรูปพรหมโลกนั้น ตราบเท่าสิ้นอายุ ยังประมาณอายุของพระพรหมชั้นนั้นให้สิ้นไปจนหมดแล้ว เขาย่อมจักไปสู่นิรยภูมิ คือเป็นสัตว์นรกก็ได้ ไปสู่ติรัจฉานโยนิ คือกำเนิดสัตว์เดรัจฉานก็ได้ ไปสู่เปรติวิสยภูมิ คือเป็นเปรตก็ได้ นอกจากพระพุทธพจน์บทบาลีที่อัญเชิญมาให้ท่านผู้มีปัญญาได้ศึกษาพิจารณานี้แล้ว ยังมีวาทะแห่งพระอรรถกถาจารย์ผู้มีดวงปัญญาผ่องแผ้ว แสดงเรื่องพระพรหมทั้งหลายยังเป็นผู้ไม่พ้นจากอบาย ไว้ในพระคัมภีร์ปปัญจสูทนี อรรถกถามัชฌิมนิกาย อีกดังต่อไปนี้ ชื่อว่า สมบัติในอรูปภูมิทั้งสี่ มีอากาสานัญจายตนะภูมิเป็นต้น ก็ปรากฏว่ามีอยู่เป็นธรรมดา แท้จริงอรูปพรหมทั้งหลายซึ่งสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในปฐมพรหมโลกนั้น คืออากาสานัญจายตนะภูมินั้น ย่อมมีอายุยืนนานถึง 20,000 มหากัป อรูปพรหมทั้งหลายซึ่งสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในทุติยพรหมโลก คือวิญญาณัญจายตนะภูมินั้น ย่อมมีอายุยืนนานถึง 40,000 มหากัป อรูปพรหมทั้งหลายซึ่งสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในตติยพรหมโลก คืออากินจัญญายตนะภูมินั้น ย่อมมีอายุยืนนานถึง 60,000 มหากัป และอรูปพรหมทั้งหลายซึ่งสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในจตุถพรหมโลก คือเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิ ย่อมมีอายุยืนนานถึง 84,000 มหากัป แต่ว่าชีวิตของอรูปพรหมทั้งหลายเหล่านั้นเป็นอนิจจัง คือไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ไม่ยั่งยืน เป็นชีวิตชั่วคราว ไม่คงทน เป็นชีวิตที่จำเป็นจะต้องเคลื่อน แตกทำลายแตกดับไปเป็นธรรมดา เป็นชีวิตที่จะต้องถูกชาติติดตาม ถูกชราเข้าห้ำหั่นบั่นทอน ถูกมรณะเข้าตัดรอนย่ำยี ประดิษฐานอยู่ในสภาพที่ทนได้โดยยาก ไม่มีอะไรเป็นเครื่องต้านทาน ไม่มีอะไรเป็นเครื่องหลบเล้น ไม่มีอะไรเป็นที่พึ่ง ไม่มีอะไรเป็นที่อาศัย อรูปภพทั้งหลาย แม้จะได้เสวยพรหมสมบัติอยู่ในอรูปภูมิพรหมโลกต่างๆเหล่านั้น ตลอดกาลจนสิ้นอายุแล้ว หากมีจิตไม่ผ่องแผ้วทำการกิริยา โดยตนเองยังเป็นปุถุชนอยู่ ก็จะพึงตกไปสู่อบายภูมิทั้งสี่อีกก็ได้ เห็นจะไม่ต้องเคลือบแคลงสงสัยในปัญหาเรื่องของความเที่ยงแท้ของพระพรหมทั้งหลายกันอีกต่อไปแล้ว เพราะจากหลักฐานอันปรากฏมีในพระคัมภีร์ทั้งสองแห่ง ย่อมแสดงให้เห็นอย่างแจ้งชัดแล้วว่า บรรดาพระพรหมชั้นสูงผู้ทรงคุณวิเศษทั้งหลาย แม้จะสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในพรหมโลกเบื้องสูงถึงชั้นอรูปภพพรหมโลก ก็ยังมีโอกาสที่จะต้อง ตกลงมาเกิดในอบายสัตว์ เป็นอบายภูมิได้ จะปรวยกล่าวไปใยถึงการที่บรรดาพระพรหมชั้นต่ำๆซึ่งสถิตเสวยพรหมสมบัติอยู่ในรูปภพพรหมโลกทั้งหลาย จักเป็นผู้หลีกพ้นไปจากอบายภูมิได้เล่า ในเมื่อเขายังเป็นปุถุชนอยู่ หากประกอบอกุศลกรรมทำบาปเข้าแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วที่จะไปอุบัติเกิดเป็นอบายสัตว์ในอบายภูมิทั้งสี่มิภูมิใดก็ภูมิหนึ่งอย่างแน่นอน ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย สัตวโลกผู้มีกรรม ซึ่งมีกรรมเป็นพืช มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ ถูกกรรมบันดาลให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารนี้ทั้งหมด ทุกรูปทุกนาม จะได้ชื่อว่าเป็นผู้เที่ยงแท้ยั่งยืนอยู่ในภูมิใดภูมิหนึ่งเป็นนิรันดรนั้น ย่อมจะเป็นไปไม่ได้ โดยที่แท้ย่อมจักต้องมีอันเป็นให้ต้องท่องเที่ยวไปเกิดในภูมิต่างๆโดยไปเกิดในภูมิที่ดีบ้างไปเกิดในภูมิที่ชั่วบ้าง ไปเกิดในภูมิที่มีความสุขบ้าง ไปเกิดในภูมิที่มีความทุกข์บ้าง สลับสับสนปะปนกันไป หากคราวใดมีโอกาสไปอุบัติเกิดในภูมิที่ดีมีความสุข กล่าวคือไปเกิดในเทวภูมิหรือพรหมภูมิแล้ว คราวนั้นย่อมมีชีวิตผ่องแผ้วได้รับความสุขสบาย และนับได้ว่าเป็นคราวโชคดี หากว่าเป็นคราวโชคร้าย พลาดพลั้งลงไปเกิดในภูมิที่ชั่วร้ายเลวทรามเต็มไปด้วยความทุกข์ กล่าวคือไปเกิดในอบายภูมิ กลายเป็นสัตว์นรกสัตว์เปรตเป็นต้นแล้ว ก็ย่อมไม่แคล้วที่จะได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส และเป็นที่ปรากฏอยู่โดยมากว่าการที่สัตว์โลกผู้มีกรรมซึ่งมีวาสนาชะตาเสีย ไปอุบัติเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิทั้งหลาย แล้วจักได้มีโอกาสยกศีรษะแห่งตนให้หลุดพ้นออกมาจากอบายภูมินั้น เป็นสภาพการที่เขาจะพึงได้โดยยากนักหนา ทั้งนี้ก็เพราะว่า จักต้องมีเหตุบันดาลให้เขาต้องท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ใน โลกอันชั่วร้าย กล่าวคืออบายภูมินั่นแลเป็นเวลานานแสนนาน อีกประการหนึ่ง การท่องเที่ยวเวียนวนอยู่อย่างมงุมงาหราในมหาสมุทรทะเลใหญ่ กล่าวคือวัฏสงสารอันมีอยู่มากมายหลายภูมิแห่งสัตวโลกผู้มีกรรมทั้งหลายซึ่งรวมทั้งตัวเรานั้น ยังเป็นการเวียนวนไปมาโดยไม่มีเวลาที่จะสิ้นสุดลงไปได้อีกด้วย กรณีนี้สิเป็นสภาพที่น่าสะพรึงกลัวนักหนา ขอให้ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย จงลองหลับตานึกวาดภาพดูในขณะนี้เถิดว่า บรรดาสัตว์โลกในภูมิทั้งหลายรวมทั้งตัวเรา ซึ่งกำลังเป็นมนุษย์อยู่ในมนุษยภูมิขณะนี้ด้วย ต้องดำผุดดำว่าย เวียนตายเวียนเกิดในท้องทะเลใหญ่ คือวัฏสงสารอยู่อย่างนี้ตลอดไป ไม่ว่าเกิดขึ้นมาในครั้งใด เป็นต้องตายลงไปในครั้งนั้น เกิดทีไรเป็นต้องตายทุกที ซ้ำซากอยู่อย่างนี้ไม่มีวันหยุดยั้งไม่มีทางสิ้นสุดลงได้ ตัวเราผู้มีกรรมเป็นพืช มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นี้แล เกิดตายแล้ว แล้วก็เกิด และตายเกิดแล้วก็เกิดตายมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน แต่การที่ไม่รู้สึกตัว มาทำเป็นตามัวตามืดหลงลืมไปเสียเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ทำเป็นวางทีท่าเป็นเหมือนมนุษย์ผู้ไม่มีกรรมอยู่อย่างสง่าในเวลานี้นั้น ก็เพราะอวิชชา คือความไม่รู้ในเรื่องชาติภพตามความเป็นจริง เข้ามากำบังปัญญาทำให้ปัญญาจักษุมืดมองไม่เห็นเสียเท่านั้นเอง และต่อไปอีกไม่นานเท่าไร ตัวเราผู้มีกรรมก็จะต้องตายไปแล้วใช่ไหมเล่า ตายแล้วก็ต้องเกิดอีก เพราะยังมีกรรมอันเป็นพืชเป็นเผ่าพันธุ์ติดสันดานอยู่ ยังไม่หมดกรรม รวมความว่า ตัวเราพร้อมทั้งสัตวโลกผู้มีกรรมทั้งหลาย จักต้องพากันเฝ้าตายเฝ้าเกิด และเฝ้าเกิดเฝ้าตายอยู่อย่างนี้ตลอดไป และตลอดไปโดยไม่มีเวลาที่จะสิ้นสุดลงได้ ทั้งนี้ก็เพราะวัฏฏะสงสาร หรือการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏภูมินี้ เป็นสภาพที่มีความยาวนานสุดประมาณ ไม่มีอาการว่าจักถึงความสิ้นสุดลงไปได้ง่ายๆนัก เกิดมีปัญหาขึ้นต่อไปว่า วัฏสงสาร คือการที่สัตว์โลกทั้งมวลผู้มีกรรมต้องดำผุดดำว่ายตายเกิดอยู่อย่างซ้ำซากภายในวัฏภูมิเป็นเวลานานนักหนานั้น อยากจะทราบว่าเป็นเวลานานสักเท่าไหร่ จะบอกให้ทราบพอเป็นเค้าๆไว้ในที่นี้จะได้หรือไม่ มีคำวิสัชนาว่า ความยาวนานแห่งวัฏสงสารนั้น ไม่สามารถที่จะพรรณนาให้ถูกต้องได้ ว่าเป็นเวลานานสักเท่าใด ทั้งนี้ก็เพราะว่า วัฏสงสารไม่มีกำหนด ไม่มีที่สิ้นสุดเบื้องต้นเบื้องปลาย คือค้นหาจุดเริ่มต้นและจุดสุดท้ายไม่พบ จึงไม่สามารถที่จะอนุมานได้ว่าเป็นเวลานานเท่าใดกันแน่ แต่พวกเราชาวพุทธยังโชคดี เพราะองค์สมเด็จพระชินสีสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นพระบรมศาสดาของเราทั้งหลาย ได้ทรงมีพระมหากรุณาประทานพุทธฎีกา ตรัสถึงความยาวนานแห่งวัฏสงสารไว้ ในพระสูตรต่างๆแห่งนิทานวรรค สังยุตตนิกาย ซึ่งจากอัญเชิญเอามาให้ท่านผู้มีปัญญาได้พิจารณาด้วยดี ดังต่อไปนี้